ปทุมธานีจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ที่อนุสถานแห่งชาติตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีเทศบาลเมืองคูคต เทศบาลเมืองลำสามแก้ว มูลนิธิเพื่อสังคมไทย สมาคมจิตอาสาเพื่อการพัฒนา สมาคมพลังแผ่นดิน สมาคมกีฬาและนันทการผู้สูงอายุประเทศไทย คณะประชาชนคนรักในหลวง ภาคสิบ กรม ทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยจังหวัดปทุมธานี ชมรมเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดปทุมธานี กลุ่มเมืองโบราณสมุทรปราการ ชุมชนหมู่บ้านศรีวรี ชุมชนซอยวิเคียน คณะกรรมการชุมชนซอยวัดประยูรธรรมราม ชุมชนสิทธิพยากร ชุมชนซอยพระสิทธิ์ ชุมชนเย็นฉ่ำ คณะอสม ชุมชนซอยวัดประยุรธรรมราม สมาพันธ์ดนตรีแห่งประเทศไทย นางนภัสนันท์ ประธานกลุ่มสตรี ชุมชนซอยสามสิบเก้า นางรัชดาวัน วงศรีวงศ์ ประธานมูลนิธิพัฒนา เยาวชนสตรีภาคเหนือ ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จ พระพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ต่อจากนั้นเข้าสู่พิธีวางพวงมาลาถวายสักการะ และน้อมนึกถึงพระกรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมระลึกถึงพระกรุณาธิคุณ อันเปี่ยมล้นอย่างหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ โดยตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ของการครองราชย์ได้ทรงอุทิศ พระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ นาประการเพื่อทนุบำรุง อาณาประชาราษฎร สร้างความผาสุกร่มเย็นให้แก่ชาติบ้านเมือง
สวัสดีครับ ผมกำมนาถน้อยพุกประธานชมรมจิตอาสาทหารพรานค่ายปักธงชัยปทุมธานีนะครับ วันนี้ได้นำสมาชิกจิตอาสาของปทุมธานีเข้าร่วมกิจกรรมองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชซึ่งได้สวรรคตไป วันนี้เป็นวันน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับผมได้นำสมาชิกจิตอาสามาที่อนุสรณ์สถานพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับ วันนี้ก็มากันหลายองค์กรนะครับ ที่จะร่วมวางพวงมาลารำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ ผมของเขตจังหวัดปทุมและกรุงเทพนะครับ ครับช่วงนี้ก็พี่น้องอยู่ตามต่างจังหวัดนะครับ ช่วยดูแลตัวเองและสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมมาหลายๆท้องที่นะครับโปรดระวังกันด้วยนะครับผม
News24 สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี